สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่า Bitcoin นะครับทำท่าทียังไงเนาะก็ตอนนี้นะครับจากเมื่อวานนะครับ Bitcoin นะครับมีการพุ่งขึ้นมาอย่างสูงเลยนะครับจากราคาประมาณ 19,100 ดีดขึ้นมาถึง 24,400 กว่าๆนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับผมอยากจะบอกว่า ตอนเนี้ย Bitcoin นะครับมันไป test เส้นแนวต้านนะครับที่ทำเป็น triangle แบบนี้นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้นะครับถ้า Bitcoin นะครับไม่เบรกเส้นนี้นะครับมันจะทำยังไงครับมันจะกลับลงมา test ข้างล่างอีกรอบนะครับแล้วอยู่ใน cycle นี้ไปก่อนนะครับ แต่สำหรับผมนะครับส่วนตัวผมนะครับคิดว่ามันน่าจะมีการเบรกขึ้นไปนะครับแล้วทำทรงยังไงครับ แล้วย่อลงมาแรงกว่าเดิมนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ เพราะอะไรครับถึงคิดแบบนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูเหตุผลกันนะครับโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับผมคิดว่าค่อนข้างสูงนะครับ อย่างแรกนะครับที่ผมคิดแบบนี้เพราะว่า เส้น2เส้นนี้นะครับยังไม่ตัดกันนะครับ ก่อนที่มันจะตัดกันเนี่ยนะครับ มันมักจะมีการลงก่อนนะครับ ก็คือ2เส้นนี้นะครับที่ผมรอจังหวะว่าเมื่อไหร่มันจะตัดกันนะครับ ซึ่งเดาไว้นะครับว่าน่าจะอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับถ้ามันตัดกันเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันจะบ่งบอกว่าอะไรครับ ว่า Bitcoin นะครับตรงนั้นคือจุดต่ำสุดเนาะตอนนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนมาสังเกตเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับ เส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมเอาไว้ดูว่าตรงไหนคือจุดต่ำสุดนะครับถ้าเกิดผมพาเพื่อนๆนะครับมาดูตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตอนนี้เส้นสีเหลืองของเราเนี่ยอยู่ตรงประมาณก่อนที่มันจะตกเห็นไหมครับแล้วถ้าเกิดผมพาเพื่อนๆนะครับมาย้อนดูของปี 2018 ดูบ้างนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับตอนที่เส้นสีเหลืองเนี่ยอยู่ตรงก่อนที่เราจะตกแท่งเทียนนะครับอยู่ใต้เส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับ บิตคอยน์นะครับมีการ crash ลงมาถูกไหมครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่แท่งเทียนนะครับตัดขึ้นมาอยู่บนสีเหลืองได้เนี่ยนะครับ มันเป็นสัญญาณของการกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้าอันเนี้ยของปี 2018 เนี่ยนะครับ ไอช่วงโควิดเนี่ยนะครับเราไม่นับนะครับอันนี้ถือว่าไม่ปกตินะครับตัดออกไปนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเรามาดูของปี 2014 นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ แท่งเทียนนะครับอยู่ใต้เส้นสีเหลืองนะครับเปรียบเทียบกับจังหวะนี้เราก็อยู่ประมาณตรงนี้ถูกไหมครับ ถามว่าถ้าเราอยู่ประมาณจังหวะตรงเนี้ย เราผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ไซด์เวย์อยู่ในบริเวณแถวนี้ถูกไหมครับเป็นระยะเวลาประมาณ266วันนะครับก็มันมีสัญญาณการเบรกขึ้นมาครั้งแรกแล้วเนี่ยเริ่มน่าสนใจแล้วนะครับที่จะเล่นตอนเนี้ยนะครับเราแค่รออะไรครับ Bitcoin นะครับอาจจะทำทรงแบบนี้นะครับเมื่อเส้นสีเหลืองนะครับลงมาข้างล่างใช่ไหมครับแล้วมาอยู่ประมาณนี้เนาะแล้วถ้า Bitcoin นะครับราคามันตกลงมาทำโลใหม่ได้นะจะสวยมากนะครับ หรือว่าจะอยู่ประมาณโลเก่าก็ได้เนาะแล้วมีการเหวี่ยงนี้นะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันสามารถเบรกเส้นเหลืองแล้วมายืนได้เนี่ยนะครับ แบบนี้เนาะ อันเนี้ยจะเป็นสัญญาณที่สวยมากนะครับ ที่จะบ่งบอกว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะกลับตัวแล้วจริงๆนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆระวังไว้หน่อยนะครับ ถ้ามันกลับตัวแล้วจริงๆเนี่ยนะครับ ผมจะบอกในห้องซิกก่อนนะครับ แล้วก็จะมาบอกในห้องธรรมดาต่อนะครับ ผมอยากบอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับว่าเพื่อนๆครับ ความจริงเนี่ย ไอราคาตรงแถวเนี่ยถ้าคุณไม่ซีเรียสนะครับ แล้วคุณจะเก็บเป็นปีเนี่ยนะครับ ถ้ามันมีการย่อลงมาเนี่ย คุณอาจจะต้องเริ่มมองจังหวะหาเก็บไว้แล้วแหละนะครับ เพราะถ้าคุณมัวแต่รอจุด bottom เนี่ยนะครับ เวลามัน moon นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นตัวอย่างนะครับ ว่าเวลามันขึ้นมาทีเนี่ยนะครับ มันไม่กลับมารับนะครับ มันขึ้นมาที 30% อย่างเงี้ยนะครับ แล้วคนที่เขารอเขารอย่อถูกไหมครับ คนที่เขารอย่อนะครับ พอมันย่อนะครับ เขาก็ใจชื้นเขาคิดว่ามันจะย่อกลับมารับนะครับ แต่สุดท้ายมันไม่กลับมารับนะครับ มันไปเลยนะครับ ถ้าคุณมัวแต่รอนะครับ ผมจะบอกว่า คุณอาจจะพลาดโอกาสได้นะครับ ก็อย่าทำซ้ำรอยเหมือนผมนะครับ ซึ่งต่อให้คนส่วนมากเนี่ยนะครับ ตอนนี้เขาจะพูดว่ามันจะลงไปต่ำกว่านี้ก็ตามนะครับ ผมก็จะปล่อยเขาพูดไปนะครับ ถ้ามันลงไปต่ำเราก็เก็บเพิ่มนะครับ ถ้ามันไม่ลงไปต่ำแล้วอย่างน้อยเราก็มีของนะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมตอนที่ผมบอกว่า บิตคอยน์นะครับ ช่วงราคาประมาณเนี้ยถือว่าเป็นจุดราคาสวยจำได้ไหมครับ คลิปก่อนๆเลยนะครับ ถามว่าตอนเนี้ยนะครับไอจุดช้อนพวกเนี้ยยังถือเป็นจุดสวยอยู่ไหม ก็ยังถือเป็นจุดสวยอยู่นะครับ ถ้าเรามาดูราคาตอนนี้ มันมีการลงมารับเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่เพื่อนๆที่จะช้อนนะครับ ก็ต้องทำใจไว้ด้วยว่าอาจจะมีการลงมากกว่านี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณขี้เกียจรอเนี่ยนะครับ เหมือนพวกสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยเขาคิดว่าเฮ้ยจุดเนี่ยฉันพอใจแล้วเขาช้อนไปกันนะครับ เพราะว่าเขาเห็น indicator ต่างๆ ที่บ่งบอกว่าตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นจุดต่ำสุดแล้วนะครับ เขาก็เลยช้อนไปนะครับ เพื่อนๆมาสังเกตตรงนี้ อันนี้คือสิ่งที่ผมกังวลนะครับ คือตอนเนี้ย pattern ของ Bitcoin นะครับเขาเรียกว่ายก high ใหม่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาสังเกตตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มตกเลยนะ ไอ้แบบเนี้ยไม่สวยนะครับ เรามีแนวรับตรงนี้ใช่ไหมครับ แนวรับตรงนี้ แนวรับตรงนี้เนาะ แต่ Bitcoin นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่มันเบรกเส้นสีเหลืองนี้มาได้เลยนะครับ มันร่วงลงมาอย่างรุนแรงนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ มีแนวรับตรงนี้ มีแนวรับตรงนี้ แนวรับตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมครับ เส้นสีเหลืองเป็นแนวรับเนาะ มันเบรกลงมาได้ปุ๊บ มันร่วงลงมาอย่างแรงนะครับ ตอนนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นแนวรับ เป็นแนวรับ ตอนเนี้ยเบรกได้ร่วงลงมาอย่างแรงนะครับ แล้วตอนเนี้ยนะครับ ปัจจุบันนี้เนาะ ถ้า บิตคอยน์นะครับ เส้นสีเหลืองนี้รับไม่ได้นะครับ มันมีการเหวี่ยงขึ้นลงเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันทะลุขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็จะร่วงลงมาอย่างแรงนะครับ ทีเนี้ยอาจจะมาเก็บข้างล่างอีกเพิ่มอีกก็ได้นะครับ แต่ผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าเพื่อนๆมาสังเกตกันนะครับ เราร่วงลงมากี่ครั้งแล้วครับ1ครั้งนะครับ2ครั้ง3ครั้ง เราร่วงมาแล้วทั้งหมด3ครั้งนะครับ ผมจะพามาเปรียบเทียบของเก่านะครับ ของเก่านะครับ ตอนเราร่วงนะครับ เราร่วงลงมาอย่างแรง1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะครับ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆมาดูดีๆเนี่ยนะครับ ส่วนมากครั้งที่3เนี่ยนะครับ การร่วงครั้งที่4เนี่ยนะครับ มักจะไม่รุนแรงเท่าครั้งอื่นๆนะครับ ตอนนี้เราถือว่าเรากำลังจะร่วงครั้งที่4นะครับ ผมคิดว่าการร่วงครั้งที่4เนี่ยราคาอาจจะไม่ถึง 13,000 ก็ได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆระวังไว้หน่อยนะครับ เผื่อเพื่อนๆมัวแต่รอนะครับ มันอาจจะตกรถได้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ และใครนะครับที่สนใจซื้อคลิปสอนนะครับ ก็ add ไลน์ตรงนี้มาได้เลยนะครับ มีทั้งคอร์ส basic นะครับ แล้วก็คอร์ส advance นะครับ คอร์ส basic นะครับสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ ส่วนคอร์ส advance นะครับสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองพื้นฐานแน่นแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีโบรกเกอร์เล่นนะครับ ผมขอแนะนำโบรกเกอร์ OKX นะครับโบรกเกอร์ OKX เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ สมัครผ่านลิงก์ผมด้านล่างนี้นะครับ จะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมตลอดชีวิตนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อไม้ไหนก็ตามนะครับ ทุกไม้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วใครสนใจย้ายมาเล่นโบรกเกอร์ OKX ก็ยินดีนะครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.